รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Flag. For example, Thailand flag consists of three colors. Thank you very much.
สวัสดีค่ะ ทุกวันนี้นะคะ เด็กไทยจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้เพิ่มพูนทักษะนอกเหนือจากในห้องเรียนค่ะ เพราะว่าความรู้นั้นสามารถหาอยู่ได้รอบตัวนะคะ ซึ่งนั่นก็สอดคล้องกับนโยบายทางด้านการศึกษาของภาครัฐค่ะ ที่เล็งเห็นถึงความสำคัญนะคะ ได้เพิ่มเวลาเรียนรู้นอกห้องเรียนให้กับเด็ก เพื่อให้พวกเขานั้นเกิดการเรียนรู้ได้อย่างเต็มที่ค่ะ เพื่อให้พร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลง เพื่อเข้าสู่การเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ค่ะ
อดีตเราเรียนเหมือนกับว่าเป็นลักษณะของความจำอย่างเดียว คือเรียนมาแล้วก็จำไว้จากตำราจากที่ครูบอกจากผู้รู้อะไรต่างๆ แล้วก็จดจำไว้ในสมองไปตอบข้อสอบถูกก็ถือว่าเป็นผู้มีความรู้ แต่ปัจจุบันมันเปลี่ยนไปเยอะ คือเด็กมีการเรียนรู้จากการลงมือกระทำจริงมากขึ้น มีการเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายขึ้น มันเป็นการเรียนที่มีความหมายต่อการดำรงชีวิตจริงๆ ซึ่งการเรียนในลักษณะของโครงงานเนี่ยมันคือการกรองประสบการณ์การเรียนรู้ทั้งหมดแล้วประมวล เป็นความรู้ที่สังเคราะห์ขึ้นใหม่ เพราะมันเป็นการทักษะการคิดระดับสูง
แผงโซลาร์เซลล์มันทำงานกันยังไงครับ
ตัวไหนผลิตกระแสไฟฟ้าได้มากกว่ากัน
พอมันหมุนปุ๊บมันก็เกิดเขาเรียกเหนี่ยวนำให้เกิดกระแสไฟฟ้าออกมานะครับกระแสไฟฟ้าก็จะส่งมาตามท่อ
เข้าแล้ว
ก็เข้าใจหลักการทำงานของแสงอาทิตย์ การนำพลังงานสะอาดมาใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ
ครับโครงการนี้ก็เกิดขึ้นมา ด้วยความร่วมมือของ3หน่วยงานนะครับซึ่งมีทั้งภาคเอกชนก็คือ EGCO นะครับซึ่งเป็นบริษัทผลิตไฟฟ้า แล้วก็2หน่วยงานของรัฐก็คือสำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน หรือสนพ.กระทรวงพลังงานนะครับแล้วก็สพฐ.นะครับกระทรวงศึกษาธิการนะครับโดย เราจะนำเอาศักยภาพของแต่ละหน่วยงานที่มีความเชี่ยวชาญอยู่นะครับออกมาจัดทำโครงการพัฒนาโครงการนี้ โดยโครงการนี้เราคิดว่าเราจะทำให้เกิดความยั่งยืน จากการที่เราจะปลูกฝัง นะครับตั้งแต่ต้น ก็คือครูและโรงเรียน ซึ่งเราคิดว่าเป็นต้นทางที่สำคัญนะครับแล้วก็ นำไปสู่นักเรียน ซึ่งเป็นเยาวชนที่อยู่ในชุมชนนะครับซึ่งจะเป็นผู้ที่จะนำสิ่งเหล่านี้ไปถ่ายทอด
ติดตามเรื่องราวการเรียนรู้ของเด็กไทยนะคะ ที่จะทำให้พวกเขาเนี่ยได้รู้ถึงวัฏจักรการเรียนรู้อย่างรอบด้านในกบนอกกะลาคืนนี้ค่ะ
การเดินทางของกบนอกกะลาวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการพลังงานเพื่อชีวิต ลดโลกร้อนด้วยวิถีพอเพียง อีกทั้งยังได้เห็นการช่วยแก้ไขปัญหาด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อมได้อย่างลงตัว เรื่องราวจะน่าสนใจสักแค่ไหน วันนี้แนนจะพาคุณผู้ชมมาเริ่มต้นกันที่โรงเรียนในภาคกลางกันก่อนเลยค่ะ
ที่นี่คือโรงเรียนดอนพุธวิทยานะคะอำเภอดอนพุธจังหวัดสระบุรีค่ะ โรงเรียนที่มีการนำเอาหลักการเรียนการสอนนะคะ เพื่อที่จะให้เด็กๆ สามารถนำเอาความรู้ไปบูรณาการใช้ในด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อมได้อย่างไร เดี๋ยวไปติดตามเรื่องราวในโรงเรียนนี้กันค่ะ
อ๋อวัฏจักรชีวิตของผลิตภัณฑ์มีอยู่กี่ขั้นตอนด้วยกัน มี 5 ขั้นตอนนะคะ ได้แก่อะไรบ้าง
คุณครูคะที่โรงเรียนนี้ค่ะ มีการเรียนการสอนในรูปแบบไหนอะคะ
ค่ะในการเรียนการสอนปกตินะคะ ก็ใช้หลักสูตรของสพทนะคะแต่ว่าเรามีโครงการเพิ่มเติม
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่น โครงการพลังงานเพื่อชีวิตลดโลกร้อนด้วยวิถีพอเพียงเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเน้นให้เด็กได้ปฏิบัติ ก็ได้นำโครงการนี้เข้ามาเชื่อมโยงกับการเรียนการสอนในห้องเรียนนะคะ ออกไปสำรวจถึงปัญหาต่างๆในชุมชน ศึกษา สิ่งแวดล้อมต่างๆในชุมชน แล้วเขาก็กลับมาเขียนเป็นแผนที่ของเขา
ค่ะ
แล้วเขาจะต้องคิดถึงปัญหาที่เขาจะต้องแก้ไขในชุมชนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คำนึงถึงหลัก LCA ก็คือจะมีแหล่งวัตถุดิบ แล้วก็การขนส่ง แล้วเขาก็จะนำไปใช้อย่างไร แล้วเขาก็เมื่อนำไปใช้เสร็จเนี่ยเขาจะมีการกำจัดทิ้งอย่างไร ก็เป็นการศึกษาตั้งแต่ต้นทางไปจนถึงปลายทาง
LCA หรือ Life Cycle Assessment คือการประเมินวัฏจักรชีวิตผลิตภัณฑ์ โดยศึกษาเรื่องราวของผลิตภัณฑ์ ตั้งแต่การหาวัตถุดิบ การผลิต การขนส่ง การใช้งาน และการกำจัดทิ้ง เพื่อดูว่าในวัฏจักรของแต่ละอย่างนั้นจะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในด้านไหน และมากน้อยเพียงใด ซึ่งก็เป็นการปลูกฝังให้เด็กและเยาวชน ได้รับความรู้จนนำไปสู่การตัดสินใจที่รอบด้าน และคำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมไปพร้อมกันด้วยนั่นเองค่ะ
นี่เด็กๆนะคะพอลงพื้นที่มาแล้วก็จะมีแบบว่าสมุดคนละเล่มค่ะกับดินสอปากกานะคะพอเห็นปัญหาหรือว่าเห็นสภาพแวดล้อมแบบไหนนี่เขาก็จะจดบันทึกอะค่ะข้อมูลลงไปในสมุดค่ะ
การลงมาสำรวจพื้นที่แบบนี้นะคะ ก็คือการเรียนรู้โดยใช้เครื่องมือที่เรียกว่า S-Map หรือแผนที่วิถีพอเพียง โดยมุ่งเน้นให้เด็กๆได้ลงพื้นที่สำรวจชุมชน เรียนรู้ประวัติศาสตร์ ภูมิปัญญา รวมถึงทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ในท้องถิ่น เพื่อให้เกิดการเข้าใจไปสู่การแก้ไข ดังนั้นเมื่อน้องๆโรงเรียนดอนพุธวิทยาได้ลงมาสำรวจชุมชน ปัญหาที่พบและต้องช่วยกันแก้ไขก็คือปัญหาเรื่องฟางและตอซังข้าวนั่นเองค่ะ
ตอนนี้นะคะจากชุมชนน้องๆก็พาแนนมาอยู่บริเวณทุ่งนาค่ะ ของชาวบ้านทำไมเราถึงมาที่ทุ่งนาเหล่านี้อะคะ
ชาวบ้านส่วนใหญ่ในชุมชนทำอาชีพเกษตรกรรมก็คือพวกทำนาค่ะ
อ๋อปัญหาที่เจอที่หนูบอกคืออะไร
การเผาตอซังข้าวค่ะ จะทำให้เกิดมลพิษแล้วก็ ทำลายสิ่งแวดล้อมค่ะ
อันนี้เดี๋ยวพาพี่เข้าไปดูใกล้ๆหน่อยว่าเวลาการสำรวจถึงปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในชุมชนเนี่ยเขาดูอะไรกันบ้างเนาะ
ค่ะ
อันนี้เราลงไปอีกได้ไหม
ได้ค่ะ
ทำไมเราต้องลงมาในพื้นที่แล้วสำรวจกันจริงจังขนาดนี้
ก็เราจะมาดูอะค่ะว่า
ค่ะ
ตอซังข้าวเนี่ยสามารถนำไปทำประโยชน์อะไรได้บ้างค่ะ
ค่ะบริเวณรอบๆชุมชนของเราเนี่ยมีนาข้าวแบบนี้เยอะไหม
เยอะค่ะ เป็นร้อยๆไร่เลยค่ะ
เป็นร้อยๆไร่
ค่ะ
แล้วหลังจากนี้เดี๋ยวน้องๆเขาจะสำรวจอะไรกันบ้างแล้วก็จะต้องทำอะไรกับเรื่องราวปัญหาตรงนี้บ้าง
ค่ะ ก็จะเก็บตอฟางข้าวแล้วก็ฟางข้าวที่เป็นเศษๆหลังจากการเก็บเกี่ยวค่ะ เข้าไปในโรงเรียนแล้วก็คิดวิธีการแก้ปัญหาค่ะว่าจะนำมาใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างค่ะ
ค่ะ
จากที่เราได้เห็นเด็กออกไปเรียนรู้การทำ S-Map นะคะ หรือว่าแผนที่วิถีพอเพียง โดยหาข้อมูลปัญหาในพื้นที่ใกล้เคียงโรงเรียน ซึ่งทุกๆคนก็จะต้องช่วยกันคิดสรุปงาน เพื่อให้เห็นถึงวัฏจักรของผลิตภัณฑ์ออกมาในรูปแบบของโมเดลแบบนี้ค่ะ
อันดับหนึ่งนะคะ คือวัตถุดิบเราก็ได้ ฟางข้าวนะคะ จากที่ชาวนาเกี่ยวแล้วนะคะ แล้วก็เราก็ขนส่งโดยมาไว้ที่โรงเรียนค่ะ แล้วก็ให้น้องๆ แล้วก็ฐานเศรษฐกิจพอเพียงของปุ๋ยหมักชีวภาพค่ะ ไปทำนะคะ เริ่มแรกนะคะก็คือวัตถุดิบค่ะ มันก็คือฟางข้าวนะคะ ที่เราได้จากการทำนาของชาวนาค่ะ เมื่อก่อนนะคะ เขาจะเผาทิ้งค่ะ แต่เราก็เลยไปขนส่งมาไว้ที่โรงเรียนค่ะ แล้วก็เอามาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆค่ะ เราก็นำมาแปรรูปเป็นกระดาษค่ะ กระดาษจากฟางข้าวค่ะ แล้วก็ปุ๋ยหมักชีวภาพค่ะ
เมื่อได้ฟางและตอซังข้าวแบบนี้มาแล้วค่ะนี่จากที่แบบว่าชิ้นใหญ่ๆค่ะน้องๆก็จะทำการย่อยนะคะตัดใช้กรรไกรค่ะตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆอะค่ะประมาณ2 เซนติเมตร
เมื่อตัดฟางและตอซังข้าวได้เป็นชิ้นเล็กๆแล้วนะคะก็จะเติมสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ลงไปนะคะทำการต้มทิ้งไว้เพื่อให้เนื้อเส้นใยนั้นย่อยหลังจากนั้นก็จะนำเอาไปปั่นให้ละเอียดนะคะจนเละแบบนี้ค่ะ หลังจากนี้นะคะก็จะนำเอาเฟรมที่มีเยื่อของตอซังข้าวนี้ไปตากแดดผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงนะคะจากเยื่อเปียกๆเละๆก็จะแห้งสนิทแล้วก็จะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างของแผ่นกระดาษขึ้นมาแล้วค่ะ
โอ้นี่ค่ะก็คือได้ออกมาแล้วเป็นกระดาษสาจากตอซังข้าวค่ะ
โดยให้เด็กๆเอากระดาษจากตอซังข้าวนะคะไปใช้ในงานประดิษฐ์ทำดอกไม้กระดาษทำปกสมุดห่อของขวัญหรือแม้แต่ประดิษฐ์เป็นกล่องกระดาษทิชชู่ค่ะ และนอกจากกระดาษแล้วนะคะน้องๆอีกกลุ่มหนึ่งนะคะก็นำเอาฟางและตอซังข้าวมาทำเป็นปุ๋ยหมักชีวภาพค่ะ
ซึ่งก็หลังจากนี้นะครับเราก็จะทำการแพ็คใส่ถุง
ค่ะ ค่ะ
เพื่อส่งออกนอกไปในชุมชนครับไปให้เจ้าของ ฟางข้าวที่เราเก็บมาจากนาเขาครับ
ค่ะ ทำไมเราถึงอยากจะนำเอาปุ๋ยหมักชีวภาพเหล่านี้ค่ะส่งต่อกลับไปให้กับชาวนาในท้องถิ่นในท้องที่ของที่นี่ค่ะ
คือเราก่อนแรกเลยเราจะสร้างความสัมพันธ์ระหว่าง
ค่ะ
คนในโรงเรียนให้เด็กในโรงเรียนแล้วก็คนข้างนอกครับคนในชุมชนแล้วก็สองคือเราจะให้คนข้างนอกเนี่ยรู้ว่าฟางข้าวที่เขาเผากันเนี่ยมีประโยชน์
อืม ค่ะ
แล้วก็สามารถกลายเป็นปุ๋ยแล้วก็ รักษาสิ่งแวดล้อมให้กับชุมชนของเราด้วยครับ
ค่ะ
เราได้ลงไปทำเองทำจริงๆ แล้วเราได้รู้ทุกขั้นตอนค่ะ เราสามารถนำไปเผยแพร่ความรู้ให้กับชาวบ้านให้น้องๆ เพื่อทำต่อได้ค่ะ
สามารถนำไปใช้ประโยชน์ที่เป็นได้จริงอะค่ะ
อืม
สามารถนำมาใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ดีใจอะค่ะว่าหนูมีส่วนช่วยให้
ค่ะ
ชุมชนของหนูมีผลผลิตแบบนี้ แล้วก็ไม่ให้ชาวนาเผา
ค่ะ อืม
ให้เห็นคุณค่าของฟางข้าวค่ะ
ค่ะ
แล้วการเรียนการสอนที่เขาใช้เนี่ยเขาสามารถลดปัญหาทางด้านสิ่งแวดล้อมในชุมชนของเขาได้ อย่างเช่นการเผาตอซังข้าวเนี่ยค่ะ จากที่เขาไปสำรวจแผนที่วิถีพอเพียงแล้วเนี่ย ก็พบปัญหาการเผาตอซังข้าว เขาก็มาทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อลดปัญหานี้ ซึ่งปัจจุบันนี้ในอำเภอดอนพุธแทบจะไม่มีการเผาตอซังข้าวเลย มีอยู่น้อยมาก
การนำเอากระบวนการเรียนรู้วัฏจักรของผลิตภัณฑ์สิ่งของนี้มาใช้นะคะทำให้เราได้เห็นการเรียนรู้ของเด็กไทยอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่สามารถนำไปใช้แก้ปัญหา ปรับใช้ในโรงเรียนและชุมชนที่พวกเขาอยู่ได้จริง เพื่อเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆนะคะ ที่เหล่าเด็กนักเรียนตัวน้อยๆ สามารถช่วยกันแก้ไขปัญหาด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อมได้ นี่จึงเป็นตัวอย่างการเรียนรู้นอกกรอบนอกตำราเรียน แบบให้เด็กๆได้คิดกันอย่างรอบด้านค่ะ
ช่วงกบจูเนียร์ปี 7 ก้าวอย่างไทยไปกับโลก มาถึงรางวัลสาขาย่อยของโครงการกบจูเนียร์ปี 7 ที่น้องๆนั้นต่างวาดลวดลายโชว์ฝีไม้ลายมือกันอย่างเต็มที่ ทั้งการถ่ายภาพและลำดับภาพ ซึ่งในปีนี้โรงเรียนภูกระดึงวิทยาคมกวาดรางวัลไปครองได้ทั้ง2รางวัล และรางวัลพิธีกรยอดเยี่ยมที่ประสบความสำเร็จอย่างชื่นมื่นไปทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิง
ผมรู้สึกมันเหมือนเป็นงานของเพื่อนๆทุกๆคนนะครับแล้วก็รู้สึกว่า มันคือรางวัลถือว่าผมว่ามันเป็นรางวัลทีมนะ
ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ คุณครูที่โรงเรียนทุกคน ถ้าไม่มีทุกคนก็คงไม่มีพิธีกรคนนี้ในวันนี้ค่ะ
และกลับมาพบกับบทสรุปความประทับใจของเวทีออสกบในสัปดาห์หน้า และร่วมรับชมความสำเร็จของโครงการได้ที่
คือระหว่างพลังงานน้ำพลังงานลมแล้วก็พลังงานแสงอาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะตัวไหนผลิตกระแสไฟฟ้าได้มากกว่ากันคะ